จ้าป้าไก่ดิน เอาจากสี่สะกอนน้องผู้สาวเนาะใส่ก่อว่าหันผู้ใดยกมือขึ้นมาสิไปสารคามน้ำมังนังหัน ผู้ใดสิกลับสารคามน้ำมาล่ำยกมือขึ้นสูงสูง ฮะ เลยไปลอยเอ็ดพร้อมแม่นมาโอ้ยโอเคผู้สาวจะลอยเอ็ดกลับมา พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นก็บ่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาจนทั่วบาทั่วครับไม่ได้นอนไม่ได้ลำเพราะอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี่หายจำจะข้ามลำโขงหาน้องแม่แก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสาวไว้ที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นไม่เงาจอมควันพี่แทบจะกันใจตาย พี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ไหนจึงฝากเพลงร้องไล่ลองเอาสายลมไปในข้าวแล้วแม่สาวไม่ให้รีบกลับไป ที่สารคาม กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นไม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกันใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ไหนจึงฝากเพลงร้องและลองกับสายลมไปในข้าวแล้วแม่สาวไม่ให้รีบกลับไป ที่สารคาม เอแม่ประกอบกับคุณแม่วันหน้านั่งอยู่สองเถ่ามาเป็นตาลีตนแต่แม่ มูเจ้ากระยับตุ่มเขามาหาหมูไปเป็นอย่าง เอาใส่นี่ใส่สินให้แม่กอบสักวันสายเปรสายใจละจังคอยเจ้าจังคอยยาวเนาะ เออเออเฮ้ยอาลูกแม่กอบลูกเร็วๆนี่ แม่วันหน้าย่ำไหนสิลูกเอาดึงแขนแม่วันหน้ามาน้ำดึงแขนมาน้ำ นี่ก็ดึก แล้วคนดีอย่านุนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้บางอ่อนพี่สุดาบอนเพราะกลัวควนอ่อนไม่สบาย โยโย่ ฮอดใช้แล้วครับแม่ก่อน มาสานเปรให้กล่อมควันใจเจ้านอนจบไว้เถอะสวดมนต์ให้พรคุ้มครองควันอ่อนให้จะนอนฝันดี ไอ้แมวก่อมากูขาดทุนแล้วพนันแล้ว นอนเสียเถิดนอนนอน น้องอย่าอ้อนอย่ากวน พี่ไม่มี เปลยวนที่จะมาแกว่งไกว ตัวก็โตเท่ากันโอจองควันให้พี่ก็ไปใหญ่ อย่าโศกอะไรเพราะเพียงควันใจเจ้าจะได้อาวรณ์ ไอ้แม่ขึ้นมาสักก่อนเด้อแม่เด้อสองเท่านั้นย่างไป เอ้ยดึงเอาแขนที่แม่เข้ามานั่มแน่ โอ้ยขาดทุนแล้วเนาะแม่กรอบเนาะเพียงแม่ประจบจอยหลาปะนะ ครับ
จ้างมาแพงเด้อจ้าสิเสียซอยบอ อันตีกันนี่ มันเป็นจังได ผู้ใดผู้ใดสิเสียซอย เสนอหน้ามาดู
ผู้ใดเป็นคนเก่ง ฮะ ผู้ใดผู้ใด ฮะ จ้างมามวนนะนี่จ้างมามวน จ้างมาทั้งมวน
เออพอดีละตัวข่อยได้ลดควบไงลงบริหารปอดจนให้ปอดตัวแข็งแรงจะสองชั่วโมงสักก่อนต่อ เอา เออสร้างเจ้าหน้าที่ก็เฮ้าเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่บัดนี้พี่น้องเฮ้ากลับมานั่งหมองเก่าเด้อแม่เด้อ คันตัวข่อยล่ำนี่ตัวข่อยกะสิบ่มีคนรับเบิงตัวข่อยล่ำเด้แม่บัดนี้ คุณแม่สองแม่นั่นขึ้นมาสักก่อนเด้อแม่เด้อจะสั่นละมุเจ้าอย่างย่างออกไปหลายมาว่าอยู่น้ำลูกน้ำเต้าที่ปลอดภัยพี่แม่ เออผ่าหอมข้อเขียวๆน่ะมาอยู่น้ำลูกสักก้อนเดี๋ยวมา เอาเบิ่งแง่งเบิ่งแง่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแง่งกันถือว่าให้เกียรติทีมงานคณะเจ้าภาพพ่อนำนะครับเจ้าภาพพ่อสร้างน้ำทำบุญขึ้นมานะครับผมอ่า ขอบคุญขอบคุณสำหรับทีมงาน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านกันแล้วกันเนาะนะครับเบิ่งแง่งนะครับเบิ่งสถานการณ์ซอยทีมงานคณะเจ้าภาพครับเอารอบนี้เสียงปรบมือดังๆครับให้เจ้าหน้าที่เฮ้านะครับพี่น้อง เอามาแค้นมามานิลามา สายเปย์สายใจได้ลูกไส้จัดให้อีกรอบแล้วแม่เนาะเออย่านสายอูขาดประกล้าลองต่อดอก ถ้าได้สายอูขาดแล้วมันนี่กลเกียรทางกระชีเจ็บเอวอยู่นั่นแล้วแม่ อีแม่อยู่ทางเสาไฟฟ้านั่นกลับมาสะก่อนแม่เออนั่นเพี่ยเพี่ยมาพังล่ำสะก่อนมานี่มา มูเจ้าใจยาออกไปหูจักว่าอันตรายบ่แม่ ย้ำมาอยู่น้ำหมอล่ำผิดปลอดภัยที่สุดละแม่ บันนี้ล่ำแม่ผู้เฒ่าไปสะก่อนเด้อลาบันนี้บันนะ เออเอาเอาผู้เฒ่าบันนี้ผู้เฒ่าก็มาฟังล่ำบันเนี่ย เอาละฮะนี่แล้วจังมาองค์โคตทศกัณฐ์พันหัวเท้านาวหัวเสือคำเฟือปั่นจันทประโจทโคตรใสแสง อยู่ในแขวงเมืองจันทร์ล้วนแต่นอกะลาม นอทาง นั่นเอง บัดเดียคำมาล่ำลงล่ำแค้นเราผู้ใดเหือศาสตร์กับบ้านในเจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือมาให้ผมในเด้อซุ่มสิกลับบ้านเด้อ อ๋อ ละนอ อันวันเอ๋ย เอาละฮะนี่จังมาลำตามเรื่องเมียงจันอีกต่อก็ขึ้นมาเร็วหาโบเที่ยวอาสังอยู่ป่าเศร้าไม่บาเบงอาจารย์สาวสาวเอ้ยเป่าว่ามันนั่นเลวลาสิโกวัดลาวเก่งสั่งหน่วยไปย้ายจากเต่าจันแล้วเปลี่ยนเป่าบ่มีคนมีตาเบียงจันคืนถ้าคนขายกาก็มีเป็นบาลำบงเกิดปงมีนั่นเลวถ้าสั่งมนลังกินมงปามมงผลลาบ่ตกลงหงเพียงอาจารย์แห่งกินไผมีบ่เคยได้ประวัติกันเรื่องในเสลำสีขาวก่อนตอนนั้นพ่อสอลุยหลายพันปีแล้วพวกหมูไม่ขอมาขอตั้งเป็นครั้งเดือนสองมีอยู่ในวนหนองคำปีสัตปี กาลเกตยังบ่ทันได้เบาสินไสนั้นบ่มียังก็มีผมมาตั้งอินทาปัตตานครละเป็นละเมืองก่อนเมืองเย็นทาปัตตานครมันตั้งยนแต่บาริมนำเมนาที่เดี๋ยวนี้นั้นเปลี่ยนไม่พนมเป็นเสียมลาพัตบองสีโสพลนครวัดกะเราเปลี่ยนเมืองนองของพนมเป็นนั้นตาปลาไม่ส่วนผู้เป็นปีพาไปรุ่นละหาผู้องของตุ่มบัตบองปากโกเวนคุณองของอยู่นครบัดส่วนมีลูกปะขาของอยู่สีโสพลลาโสคนจำไว้ส่วนตาทาลาทานั้นบ่มีเมืองสินอยู่ซ้ำไปลูกผู้ตนขั้นเสียให้บุญนี้ไปอยู่จะปาสักพญาสีจำปาเพิ่นก็ของเอาเลวเลยบ่มีใส่เหลวเมืองสิปันในลูกขั้นไม่สึกไปเหนือละขั้นไม่เสือไปแต่ก็ยังเสียได้ซอยกัน เอาละฮานี่พ้นมายังบ่ห้องด้วยนั้นจุ่มทอบัวหลวงเตียวพ้นละเมืองละเดียวสิบลอยคดินเอาได้พ้นละเมืองสิบหมื่นละก็ตุ่มมงตุ่มตุ่มมงตุ่มมาคนนั่นหลังมาพอปรึกษากันเลี้ยวสายมาเมื่อไม่มาจะลงไปแต่บร้อยนำเมนาที่หมอหนสีไปอยู่ทางของหมอหนสีไปอยู่ทางของไปของทางเหนือเมื่อศึกมังพอบ้าทางเนินนั่นบ่มีเมืองเกียงเป่าหานั่นเลวนานั่นนาซื้อเก่าปั๊มมาทางในซอยกันเต้าตาละถาจังลานยกทับดันขามน้ำกำลาโนจำปาสักมานครนายกนครนายกกำมคนสามล้านบามาทำมาเขาหน่อยมาเขาตรงใจตรงกำมงแล้วตึมมงแล้วตึมตีของเป่าพ้นหลายวันมือนั่นล่ะจะพ้นขามเขียดพญาไปเกิดเป็นบัดเป็นไอ้ยามบ่ไปตายลมจะได้มีน้ำเหมือนพญาไปดงใหญ่พอนั่นเลวนานั่นนาเกิดเจ็บป่วยไข้ตายลมจมมาเศร้าก่อนพระเจ้าตีเป้าเอาขึ้นก่อนพระเจ้าตีเป้าเอาขึ้นพากันเบื่อละผู้พาป้าผลแสนสันบ่ได้ไปถึงอันบาลำคงดำบ่พอนั่นเดือตาเป็นคำก่อนพญาเจ้าเนาเศร้าตื่นหงเศร้าเห็นบ่คำไหลตื่นหงเศร้าเห็นบ่คำไหลตาลัดถาก็เลยตัดสินจะบาแดงเมืองตรงนั้นบ่ได้ใส่มาอะไรตาบอกเหตุบอกเหตุจังในครับเพชรเปียละเป็นเต่ายาสี เอาละฮานี่จังมานี่สูนี่ยาสมาอยู่นี่มันบ่เมียนเมืองสูนี่เป็นเมืองของกูทาบ่เด้อละน้อยสุไปทั้งกำเบียงจันจังสิเมนทางตาลัดถากะเลยหกอังแขนสิไปได้จังใดกูสิหาเหือให้ตาสีเลยว่าอินกะกับเปียดเปียงไปจอยบ่เห็น บ่เห็นละคาตาบินก็บาทางเหนือลอยลองละกะนำปาดตองน้ำปาดต่อบาเหือหล่นหลังมาโยธาขึ้นถึงเหือคำปังกะพ้นสีลานกะพ้นเสียนลานละไปได้เดือนเดียวเดียวเห็นไหมมาลำจะเป็นป่ากระต้นมากป่าเป็นบัวของแสงต้นมากแข็งต้นมากแข็งหน่วยทอกองเพ่นในสเปลาเมืองเฮาจากในเสาการสั่งจะในจัดการตั้งเบียงจันทร์สนัน อันนั้นเลวนานั้นนาเบิ่งแผ่นเวียงจันทร์พวกมาหูหนักน้ำแป้วขึ้นเกิกเวียงอันหน้าเกตนี่ละเป็นขอบฟ้าติดต่อเราพระบางทั้งเชียงขนเชียงของลายเจ้าของไปนาตาลาตาไปเต่าของเมื่อถูกซอมถูกซอมเวียงจะใส่มองห่วงซองขาดฟังโกง เออเป็นจะไหนล่ะแม่มาได้เสียลูกบ่บัดนี้จะสักกลับบ้านจะสักกลับบ้านอยู่น้ำตัวข่อยนี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว เอาล่ะครับย่าแม่พันมาคนจังซาโปงโปงเท่าทั่วปัตตพี่เมืองพาราณสีแต่ครัวมาขึ้นกลางคืนนี้ของกลางเบียนใส่หุงเคยได้ยินบ่พอลุงพูดได้ล่ำจังข่อยค่อยจอยบ่ได้เรียนบ่าวสมบูรณ์นี่ได้เปิดเบิ่งเพียนประวัติเรื่องเวียงจันทน์มาประพันธ์เสียงกันเบิ่งกันนะวันนี้ข้าต่อจากนี้ผู้ใดมาของนางเป็นหยังจะเสาร้องเบาบาก่อน เอานี่แหละอีเมลพันมายงนี่ยกที่สองมาต่อร่องกันเข้ามาเบาประวัติเวียงจันทน์ไว้ถือบาซ้ำเติมทางกองบุญนี้พออีแม่ของเฮาผู้สร้างนามกระทำบุญขึ้นมาหมายความมาจะไหนบัติพี่น้องหมายความมาเมื่อนี้เปลี่ยนเวลากองบุญคุณพอได้มาท่านเขาห่อแจกใจปัจจัยนึกบ่ได้ใจใส่ศรัทธาแก่กาได้พร้อมเพียงเฮียงหน้าพ่อน้อยนุ่มบทตาได้ไปจ้างผมมาเสพการบันส่วนลำมือนี้จะจะให้มันมวนหรือว่ามวนดีสัวเพียงใดจังละเสสาหรือไม่ลามเสร็จเด็ดขาดขอเริ่มพอขอเริ่มเมขออย่าได้ปั๊มมาพ่อปล่อยนาติดเปลี่ยนพกกะบาผมเรียนละพร้อมไปพร้อมอยู่ขอให้น้ำเถาะมูจังใดนี่ก็ได้ส่วนตัวผมเนี่ยกะยันเกือบตายพลละเมมือนี่ขั้นปลอมแปมขั้นปลอมแปรกาเสให้จูจีละตุลุถูกังเกียรบอกหอนอาแต่ติ้งเห็นมามักทั้งหน้ากาเสให้เขาหน้าลูระวังตัวมักทั้งหน้ากาเสให้เขาหน้าลูระวังตัวคิดเบิ่งต้นคิดเบิ่งหัวโกกไปสั้นเอ็ดกันทั้งละม